สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมณพจน์สกร ทรัพยสิทธิ์ ในรายการคิดต่างอย่างสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีประเด็น สาระสำคัญที่จะมาพูดคุยกับ แขกรับเชิญนะครับทั้งสามท่าน หัวข้อที่จะพูดคุยในวันนี้นะครับก็คงเป็น หัวข้อซึ่ง ถือว่า เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาของสังคม ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับที่ สังคมไทยของเรานะครับ ได้มีการ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับ แบ่งสีแบ่งพวก ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ พวกเราจะมาพูดคุยกับน้องๆซึ่ง ถือว่า น้องๆทั้งสามท่านนะครับก็ เป็นน้องซึ่งอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านแรกนะครับ ก็คือน้องต้น น้องต้น เป็นประธานนะครับ สหพันธ์นักศึกษาสิบเก้าจังหวัดภาคอีสาน ครับ และก็ท่านที่สองก็คือ น้องต้นอีกนะครับวันนี้ มีน้องที่ชื่อต้นอยู่สองท่านคือต้นเล็กกับต้นใหญ่ น้องต้นก็เป็นน้องที่ เป็นสมาชิกของสหพันธ์นักศึกษาสิบเก้าจังหวัดภาคอีสานนะครับ เป็นน้องที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญ
น่าจะเลย
นะครับน้องต้นทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็ท่านท่านที่สาม ก็คือน้อง คุณน้องนะครับ สาวสวยมาจากม.ราชภัฏศูนย์สุนันทาแต่ว่า
ค่ะ
มาจากภาคใต้
ค่ะ
มาจากอำเภอหาดใหญ่นะครับ ก็เป็นตัวแทน ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะมาพูดคุย ในประเด็นที่ว่าคนไทย สามัคคีนะครับถ้ามีคำถามนะครับถ้า เราก็อยากจะ ตั้ง คำถามกับน้องๆทั้งสามท่านเลยนะครับว่า วันนี้พวกเรามีความรู้สึกอย่างไรนะครับกับ สภาพสถานการณ์ ในทางการเมืองที่เป็นอยู่ ในปัจจุบันนี้ เอาน้องต้นก่อนครับ
สำหรับสภาพสถานการณ์ปัจจุบันนะครับความคิดของผมเองคิดว่าตอนนี้ วุ่นวายครับมัน
ครับ
เป็นสภาพบ้านเมืองที่มีแต่ความวุ่นวายต่างคนต่าง มุ่งเน้นเห็นแก่ตัว ไม่เคารพกฎกติกาของบ้านเมือง
ครับผม
ต่างคนต่างจะหาประโยชน์ใส่ตัวเองมากขึ้น
ครับ
ความวุ่นวายส่วนหนึ่งมันก็มาจาก ข้างบนพวกนักการเมืองด้วยส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
ครับ
อืม
เดี๋ยวมันจะมีคำถามคำตอบในประเด็นต่อๆไปนะครับ
ครับ ลักษณะของน้องต้นเล็กครับต้นเล็ก
ก็อาจจะเป็นเพราะอุดมการณ์ต่างกันมั้งครับ ที่อุดมการณ์ไม่ตรงกัน
ครับ
ก็เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น
อืม
ครับ น้องจากหาดใหญ่
ค่ะถ้าเหมือนมองในมุมของตัวน้องเองน้องเป็นนักศึกษาน้องจะมองว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันหาความแน่นอนได้ยาก มันไม่มีความมั่นคงทางชีวิต ทางการ ใช้ชีวิตแล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ยมันมีผลกับการศึกษาเศรษฐกิจคือมีผลกับทุกๆคนในประเทศอะค่ะ
ครับ
มันอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ถือว่ามีผลกระทบกับวิถีชีวิต
ใช่ค่ะ
ที่เป็นอยู่นะครับของพวกเราในปัจจุบันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่ง ประเด็นที่เป็นอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับเมื่อกี้ ทางน้องต้นก็บอกว่า เป็นเรื่องที่ ส่วนหนึ่งนะครับมาจาก ฝ่ายการเมืองนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็มาจาก พี่น้องประชาชน ด้วยกันเองนะครับ สถานการณ์ปัญหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในความรู้สึกเราเราเห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่ มีความรู้สึกเครียดกับ ประเด็นความขัดแย้งในปัจจุบันหรือไม่ ต้นต้นกลางก่อนครับ
มี มีอย่างมากเลยครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะถ้าสมมุติว่าอุดมการณ์ต่างกันความไม่เข้าใจกันในการทำงานนะฮะมันก็
ครับผม
ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นการชิงอำนาจทางการเมืองเนี่ยครับ
ครับ
ทำให้แบบเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดการประท้วงก่อม็อบกันอะไรเงี้ยครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับ การเมืองมันจะชิงอำนาจมันก็เป็นเรื่องของนักการเมืองพวกเราจะไปเครียดด้วยทำไม
ก็ เครียดครับเพราะว่ามัน
ครับ
การเมืองกับประชาชนมันก็ต้องไปด้วยกันนะฮะ กับเศรษฐกิจประชาชนก็
อืม
มีส่วนเสียฮะถ้าการเมืองไม่สงบอะไรเงี้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดี
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนก็ไม่ดีตามไปด้วยครับ
อืม
ครับน้องว่ายังไงบ้างเครียดบ้างไหมกับสภาพการที่เป็นอยู่ในบ้านเราทุกวันนี้
เครียดนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ย ความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยขึ้นอยู่กับ การทำงานของรัฐบาล แล้วถ้าเหมือนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจนักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้าประชาชนทุกคนเนี่ยเขาจะมีความกังวลว่าต่อไปทิศทางเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเขาจะมีความเครียดว่าการใช้จ่ายเขาจะต้องเก็บเงินไหมเขาจะต้องเก็บออมไหมตอนนี้เขาจะซื้อบ้านเขาจะซื้อได้ไหมในตอนนี้
อืม ครับผม
อืม
เขาจะมีความเครียดคือเขาจะต้องคิดเยอะขึ้นทำให้
ครับ
เหมือนคนไทยดูแบบรอยยิ้มที่เคยมีก็เริ่มจะขาดขาดหายไปอะค่ะ
เห็นหน้ากันใส่เสื้อต่างสีก็คอมเมนต์กันถูกไหม
ก็แบบหืมคนละ
ใช่
อืม
สีกับฉันแล้วฉันก็แบบ
ครับ
จะเป็นในส่วนนั้นตอนนี้เราจะรอยยิ้มที่เคยมีมันก็จะขาดขาดไปทำให้มองว่าเครียด
เวลาใส่เสื้อแต่ละวันนี่ต้องคิดไหมว่าเอ๊ะวันนี้เราจะใส่สีไหน
คิดค่ะคิด
คิดคิดฮะ
ใส่สีที่มันเป็นกลางๆไม่เป็น
ใส่สี อืม
เขาเรียกว่า ไม่
ฝักใฝ่ฝ่ายใด
ไม่ได้ไม่ได้เป็นฝ่ายสีไหนสีหนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วทางต้นล่ะครับซึ่งในฐานะซึ่งเป็นลูกอีสานเนี่ยนะครับ
อืม
วันนี้ เราเห็นพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องในภาคอีสานบ้านเรานี่ ซึ่ง ตอนนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความรุนแรงในทางความคิด เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าถามวกไปกับประเด็นแรกเมื่อกี้ที่ถามว่า
ครับ
สังคมเครียดมากขึ้นไหมผมว่าเครียดมากขึ้นครับเพราะว่าทั้งระบบเศรษฐกิจ ก็ไม่ดี
ครับ
เป็นทั้งเป็นไม่เฉพาะเมืองไทยแต่เป็นทั้งทั้งทั่วโลกรวมทั้งการดำรงชีพของแต่ละบุคคล
อืม ครับ
อย่างคิดว่าวันนี้ เราออกไปทำงานเราจะปลอดภัยไหมเราจะเจออะไรไหม
ครับผม
อย่างพ่อค้าแม่ขายที่อยู่แถวสีลมเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนที่ผ่านมา
อืม
เกี่ยวกับการปาระเบิดอยู่ดีๆก็โดนระเบิดไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะโดนอะไรบ้างอย่างแถว
ครับ
พระนคร เทคโนพระนครที่โดนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปอยู่ดีๆก็โดนไม่รู้เพราะอะไร
ครับ
มันยิ่งทำให้บุคคลคนคนของเราคนไทยเราเนี่ยเครียดมากขึ้นการท่องเที่ยวก็ไม่ดีนักท่องเที่ยวก็หาย
อืม
การทำงานแต่ละส่วนก็วุ่นวายไปหมด ในฐานะที่เป็นลูกอีสาน ความคิดของลูกอีสานมันก็ มันไม่ใช่การ พูดไปแล้วจะกลายเป็นว่าเป็นการดูถูกคนอีสานด้วยกันเอง
ครับ
คือบางคนเขาก็ ความรู้น้อย แต่ข้อดีของคนอีสานก็คือคือมีความจริงใจความรักที่จริงใจ
อืม ครับ
การมีบุญคุณต่อกัน เหตุผล ที่คนอีสานส่วนมากที่เป็นพื้นที่อ่อนไหวเพราะว่า มันเป็นเพราะการชักจูงของ นักการเมือง
อืม
อืม
นักการเมืองซึ่งเห็นผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าคือการลงทุนไปแล้วต้องเอาคืน แล้วก็ไป ใช้ความมีบุญคุณนั้นกับคนอีสานคนในท้องถิ่นของตัวเอง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่
อืม
ที่อ่อนไหว
คนอีสานพูดง่ายๆว่ามีความจริงใจแล้วก็กลัวเรื่องบาปบุญคุณโทษ
ครับมีความจริงใจ ครับผมมันเป็น
อืม
ครับ
ลักษณะเหมือนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ครับ
เขาช่วยเราเราก็เออน่าจะช่วยเขานะเลยกลายเป็นอย่างนี้
ครับกับประเด็นคำถาม เดิมนะครับน้องน้องต้นกลางคิดว่ายังไงบ้าง
คิดว่า อืมยังไงอะ
ทำไมพี่น้องอีสานของเราวันนี้ถึง มีความคิดความเห็นที่รุนแรง กับเมื่ออดีตที่ผ่านมานั้น คนในภาคอีสานเราจะ มีความเขาเรียกว่ารักสันติรักความสงบ จะมีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ การสภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เรามีความรู้สึกอย่างไร อีสานกลับมาแรงแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆโดยส่วนใหญ่แล้ว ฝ่ายการเมืองเองก็จะมุ่งเป้า ขนเอาคนอีสานเข้ามา
อาจจะเป็นเพราะ
เป็นเครื่องมือในทางการเมือง
ความเป็นอยู่ของภาคอีสานมั้งครับ
ครับผม
ที่ที่ต้องเข้ามา แบบ ออกเสียงแบบออกมาเดินขบวนเพราะว่ามีปัญหาเยอะครับภาคอีสานทั้งภัยแล้งภัยอะไรอย่างนี้ถ้า
อืม
แบบเกิดปัญหากับพวกชาวบ้านอย่างเงี้ยฮะถ้าเขาแบบ
ครับ
พืชไร่อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ผลผลิตเขาก็ต้องแบบอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือจึงถ้ารัฐบาลช่วยเหลือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเกิดความคิดที่ว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยใน
ครับ อืม ครับ
ในในรัฐบาลทำไมเขาไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย
ทำไมถึงแตกต่างกันสมัยแต่ก่อนก็ คนอีสานจะอดทน คือจะไม่ค่อยแสดงออกเหมือนปัจจุบันนะครับ
เกิดการชักจูงมาครับชักจูงจาก แบบอาจจะใช้จิตวิทยาในการชักจูงก็ได้เพราะว่าคนอีสานเนี่ย
อืม
อาจส่วนใหญ่คนสมัยก่อนฮะขาดความรู้
ครับ
ไม่ค่อยมีการศึกษาเอ้ย แบบมีการศึกษาน้อยกว่าปัจจุบันนะฮะ
คือจริงใจเกินไปว่ากันเถอะ
ใช่
อืม
ลักษณะอีสานและทีนี้ในฐานะซึ่งน้องเนี่ยนะครับเป็นคน
ค่ะ
ภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในจังหวัด ซึ่งถือว่าพื้นที่
สีแดง
ใน จังหวัดสงขลานะครับอำเภออยู่อำเภอสะเดาใช่ไหมติดชายแดนพอดี
ค่ะ ค่ะใช่ติด
มีความแตกต่างกันไหม สภาพ พี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในภาคใต้กับอีสาน
คือทางภาคใต้มันจะเป็นอย่างนี้ ทางภาคใต้เนี่ยถามว่ามีการปลุกปั่นอะไรอย่างนี้ไหมเกี่ยวกับทางการเมืองเนี่ย
ครับ